สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมีตู้มาแนะนำใหม่นะครับผมเป็นตู้คอลัมน์ สี่ศูนย์สี่ นะครับตู้เปล่านะครับผม เป็นตะแกรง งานปั๊มนะครับผมเกรดโรงงานนะครับผม ตะแกรงนะครับติดแผ่นกันฝุ่นนะครับผม ตู้พ่นสีระเบิดอย่างดีนะครับผม ขนาดไม้ หนา สิบห้า มิลนะครับผม มีเพจหลัง หลบฝนติดสเปคคอนให้นะครับผม ตู้ด้านล่างนะครับผมมีลูกยางพร้อมเบ้าเสียบให้นะครับผม ส่วนตู้ พร้อมใช้นะครับผมจะมีดอกฟูเลนสี่ดอกนะครับผม ดอกฟูเลนสี่ดอกมีดอกแหลมจรวดสามนิ้วนะครับผม เป็นตะแกรงงานปั๊มเกรดโรงงานเหมือนกันนะครับผม ตะแกรงติดแผ่นกันฝุ่นให้นะครับผมตู้พ่นสีระเบิดอย่างดีนะครับผม ขนาดไม้สิบห้ามิลเหมือนกันนะครับผม
ขนาดของตู้ก็ได้
ขนาดตู้นะครับผม ขนาดตู้สูงห้าสิบสามเซนติเมตรนะครับผม ขนาดกว้างสิบสามเซนติเมตรนะครับผม ขนาดลึกสิบหกเซนติเมตรนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวคอลัมน์สี่ศูนย์สี่นะครับผม อันนี้เป็นตัวด้านข้างนะครับผม ด้านข้าง ตัวด้านหลังนะครับผมด้านหลังจะ เป็นแบบนี้นะครับผม ด้านหลังนะครับผม ตัวด้านล่างนะครับผม ด้านล่าง นี่จะเป็นตัวด้านล่างนะครับผม ครับผมเป็นตู้คอลัมน์สี่ศูนย์สี่ตู้เปล่า ราคาใบละเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม ส่วนตู้พร้อมใช้ราคาใบละ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม